เห็นแม่อ้อมก็กระดิกหางรอแล้วค่ะ เดี๋ยวหาข้าวให้ก่อนนะ ตาแดงตาเจ็บปะเนี่ย ลิ้นห้อยเลย ทางตัวเมียมันกินน้ำเก่งแม่อ้อมต้องเทให้2 รอบอะรอบจนหมดขวดแม่อ้อมเอาขวดลิตรมาแล้วล่ะ นอนรอกันเห็นแม่อ้อมกระดิกหาง น่ะไส้กรอกให้เท่ากันนางตัวเมียกินหมดละ รถวิ่งกันเร็วค่ะ นอนกัน ไอตัวผู้เนี่ยตามันเจ็บมากเลยอ่ะ มีเห็บด้วยอ่ะ ตัวผู้มีเห็บเต็มเลยอ่ะ โอ้ย โอ้ จริงๆตัวเมียมันสวยนะคะ คือมันสวยทั้งคู่อ่ะ แต่เราก็ไม่รู้นะเขาอยู่ตรงนี้อะเนาะตั้งนานแล้วอ่ะ ตัวเมียกินเก่งมากเลย ถ้วยหายไปหมดแล้วสงสัยเขาเก็บทิ้ง ตรงนี้อยู่ตรงนี้เก็บทิ้งตรงนี้วันก่อนมันก็เก็บไว้อย่างดี ตรงนี้มีเพิงด้วย มีเพิงคนอยู่ค่ะตรงนี้มีเพิงคนอยู่ น่าจะใช่เนาะ อิ่มหนำสำราญเดี๋ยวก็นอนมีน้ำท่าเรียบร้อยเดี๋ยวแม่อ้อมต้องไปซื้อถ้วยถ้วยหมดแล้วเนี่ยค่ะชามยังมีอยู่แต่ถ้วยหมดละ แกเอ้ย แกเอ้ย ตาสิลูก เห็บเกาะเต็มเลยอะทำไงโอ้ยเห็นแล้วสงสาร ไม่พอเติมให้ไหม เดี๋ยวแม่อ้อมเติมให้มันดีกว่า เติมให้อีกหน่อยนึง แต่พอขากลับประมาณ 2-3 โมงแม่อ้อมก็ไม่เห็นมันแล้วนะคะมันก็คงหลบไปนอนที่อื่นเพราะตรงนี้มันก็เริ่มร้อนละ เนี่ยนางตัวเมียกินน้ำเก่งมาก ให้อ้อมไปก่อนนะคะ ถนนมันแบบมันโล่งไงคะรถมันก็เลยจะวิ่งค่อนข้างเร็ว นี่หมาบ้านนะคะ นี่หมาบ้านเรา แต่เมื่อเช้าแม่อ้อมไปหมานอกบ้าน นี่หมาบ้านเรานะคะ หมาบ้านเราค่ะ <laughs> หมาบ้านเรากินแอปเปิ้ล หมาข้างนอกน่าสงสารมากแม่อ้อมเห็นแล้วก็สงสาร แล้วมาดูหมาบ้านแม่อ้อมสิคะ กินแต่ละทีก็เล่นองค์เหลือเกิน กว่าจะกินได้ แม่ต้องเอาเข้ามาเสย นอนเนี่ยค่ะตั้งแต่เช้าพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมา ตอนเช้าเนี่ยนะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่าอาหารเม็ดเนี่ยนะคะ ที่กินทุกวันเนี่ยตอนเช้าเนี่ยแม่อ้อมต้องให้กินกับกล้วยนะคะ เพราะว่า ไม่อย่างนั้นก็จะไม่ค่อยกิน แต่ตอนเย็นแม่อ้อมจะไม่ให้ คือกินก็กินไม่กินก็ไม่ต้องกิน ดูทำสิคะ นี่แม่อ้อมเช็ดหูหยอดหูให้นะ หูขาวจั๊วะเลย ต้องเช็ดหูหยอดหูด้วย คุณชายหลบฝนจริงๆอะค่ะ แม่แอ๊ะแม่อ้อมเลยเห็นไอ้สองตัวแล้วก็สงสาร แต่นี่หลบฝนไม่ชักมา15 วันแล้วนะคะ คือเขาคงสบายใจแล้วอยากเรื่องยาด้วยแหละแม่อ้อมให้กินยาแค่ แม่อ้อมไม่กินยาแค่วันละเม็ดแม่อ้อมไม่ได้ให้2 เม็ดตามที่หมอสั่งเลย คือตอนนี้บางเรื่องเราก็ไม่อยากจะเชื่อหมอมากนะ เพราะเราไม่อยากไปโรงพยาบาลนี่จริงๆหมอนะที่ไปโรงพยาบาลแม่อ้อมก็ไม่ไปนะ เพราะว่า ไปมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาในเมื่อหลบฝนเองก็ไม่ได้เป็นอะไร ถ้าเราให้ยาน้อยเขาไม่เครียดมันก็จบแล้วอะ แล้วแม่อ้อมก็ไม่ได้หยอดยาเห็บยาหมัดอะไรเลยนะคะ ไม่เลยนะคะ ตอนนี้อาบน้ำ อาทิตย์ละ2 ครั้ง หยอดหูอาทิตย์ละ2 ครั้ง นวดหูด้วยนะคะ หยอดแล้วก็นวดแล้วก็เช็ด มันยิ่งกว่าคุณชายอีกค่ะหลบฝนเนี่ยค่ะ ดูสิคะ หมาเขากับหมาเราเนี่ยดู